เ็เลยรางทางนางกท้นงท้แล้วเามันกูแบบเ้าหากูมาแล้วมันแบเดินมหาต้ไม่เจอกับตัวไม่รู้สึก ช็อกตัวแข็งไปทั้งตัวเลยค่ะเมื่อกระแตออกมาเล่าประสบการณ์สุดร้อนน่ากลัวมากโดนผีหลอกกลางโรงแรมดังแต่พอรู้ความจริงจากพนักง,งานโรงแรมกลับช็อกยิ่งกว่าเดี๋ยวเราไปฟังกระแตเล่ากันเลยค่ะคือเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดติดทะเลอืที่ไม่ไกลไม่ได้อยู่ตายเฮียนและดุมาก โรงแรมนั้นแล้วแม่ไปนอนไม่เคยรู้เพราะเป็นคนเหนือไงไปเที่ยวอ,อืมอยากเที่ยวทะเลเสร็จปุ๊บมีพ่อมีแม่มีพี่แตพี่ต่ายเนาะสี่สี่คน,คนก็นอนห้องเดียวกันแล้วนี่เป็นคนที่ชอบนอนคนสุดท้ายเพราะว่าสวดมน์มเขานอนกันหมดแล้วแล้วโรงแรมนั้นนะคะคือส่วนมากเกือบทุกโรงแรมแหละเตียงเตียงเตียงคู่เนาะเตียงเสร,ร็จปุ๊บ ปลายเท้าจะเป็นตู้สื้าบ้างเป็นตู้กระจกบ้างอ่าเป็นกระจกเออเป็นใช่ไหมกระจอกอ่โรงแรมอ่ะเออโรงแรมส่วนมากอะ่ะใช่ที่นอนอยู่ตรงนี้ปลายเท้าเราถช่ไม่เป็นโต๊ะแต่งหน้าก็เป็นกระจกตูเ้เสื้อผ้ากระจกถูกไหมโรงแรมเขาจะจัดประมาณอย่างงี้เพราะว่ามันเป็นห้องที่ไม่ได้แบบหรูหรามากเ็นโรงแรมเล็กๆเสร็จป,ปุ๊บ ฉันก็นอนคนสุดท้ายแล้วก็ปิดไฟปึ้งแต่ว่ามันไม่ได้มืดขนาดแบบดำแบบมองอะไรไม่เห็นมันก็มีไฟสลัวผ่านหน้าต่างจากไฟข้างนอกเข้ามาก็สลัวสลัวกำลัง,งจะนอนแล้วพอดีว่าตู้เสื้อผ้าน่ะไม่ได้ปิดเออตู้เสื้อผ้ามันเปิดไว้แบบคือปกติตู้เสื้อผ้าถ้าปิดอะ่ะมันก็จะสบายใจหน่อยแต่อันนี <laughs> มันเปิดไว้แล้วอีนี่ก็นอนแล้วก็กําลังจะหลับตาแต่พอดีว่า ไปเห็นใส่ตู้เสื้อผ้าเหมือนมีคนนั่งอยู่ข้างในเออนั่งนั่งอยู่ในตู้เสื้อผ้าเว้ยแล้วนั่งท่านี้นั่งท่านี้นั่งท่านี้อุ้ยแรงว่ะนั่งอย่างนี้แล้วจ้องกูแบบอย่างเงี้ยตู้เสื้อผ้าเงี้ยงเงี้ยมั้งแม่ไม่เงี้ยเปิดเปิดกว้างเลยกว้างอุ้ยแรงมากนั่งนั่งมองอย่างงี้แต่เป็นแบบเงาดำๆแล้วผู้หญิงแบบเป็นผู้หญิงเลยผมยาวนั่งอย่างงี้แล้วพี่พี่ไม่เห็นพี่ช็อกไอ้เนี้ยกูก็แบบ พยายามจะเรียกไอ้ต่ายน้องข้างพี่แล้วพ่อกับแม่นอนีกเตียงหนึ่งใช่ไหนอนเตียงคู่แล้วเธอแบบแบบเข้าใจไหมว่าเวลาเราตกใจหรือเราช็อกอะเราแบบพูดไม่ออกเดินเดินเดนเดินมีอ่ะใช่บจะเรียกกระต่ายให้ตื่นเพราะไม่เฮียก้าวกาะตู้มาแล้วมันแบบเดินมาหากูเรวจริงนั่งท่าเนี้ยเราเดินเดินมาจากตู้เสื้อผ้าเฮียุณลุกกูจำภาพได้เลยเลยแบบเดินมาแล้วเดินอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยเดิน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 แล้ว กูนอนอยู่ไงนอนท่านี้นอนท่านี้แล้วเขาเดินมาแล้วเขามาถึงที่นี่แล้วก็แบบก้มหน้าลงอย่างเงี้ยมองอย่างเงี้ยพี่แบบนึกงึกึกเพราะว่ากกลัวมากคือตอนนั้นเด็กมากแล้วกูคือแบบพูดไม่ได้แล้วพี่ก็แบบฮึบแล้วก็กิขึ้นมาร้องไห้แล้วร้องไม่อยู่แล้วพ่อกับแม่ก็ตกใจมากแล้วก็แบบว่าเป็นอะไรเป็นอะไรพี่บอกว่าพี่แบบผีอยู่ในตู้เสื้อผ้าอยูดอย่างนงี้แล้วเสร็จปุ๊บคนลุกที่หน้าคนลุกที่หน้าแล้วเสร็จปุ๊บ ก็ไปถามที่โรงแรมว่าทําไมแบบเออน้องเห็นผีอะไรพนักงานก็บอกว่ามีการฆาตการรมหมอนวดแล้วศพอยู่ในตู้อุ้ยดูสา้านั่นนะซึ่งโรงแรมจังหวัดติดทะเลไม่ไกลจากกรุงเทพมากและไม่ได้อยู่ในภาคใต้ spinning. ที่กระแตโดนผีหลอกจนร้องไห้ไม่หยุดคือโรงแรมไหนงานนี้ลูกเพจลองทำการบ้านตามคำใบดูนะคะอาจจะได้คำตอบที่คุณอยากรู้ก็เป็นได้ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า20ล้านเฟลบลเวอร์ย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวโดวยแบบฉับไว้กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ